เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีนะคะที่อำเภอลำสนธิ ตำบลหนองรีหมู่ที่6นะคะมาพูดคุยกับผู้ร่วมรายการหลายท่านกันทีเดียวนะคะคงจะต้องขออนุญาตแนะนำทีละท่านเลยแล้วกันนะคะท่านแรกนะคะขอแนะนำท่านนายอำเภอลำสนธิก่อนนะคะคุณแปลกเทพรักษ์นะคะสวัสดีค่ะ ท่านที่สองนะคะเป็นเกษตรอำเภอลำสนธิคุณณภัทรภูริผลนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นเกษตรตำบลนะคะเป็นเกษตรตำบล ที่หนองรีแล้วก็เขาลวกดูแล2พื้นที่เลยนะคะคุณอำนาจมีธระสวัสดีค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับเกษตรกรนะคะที่เป็นเจ้าของสวนนะคะที่ณตรงนี้ก็คือคุณสมชายแซ่อึ้งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะบอกว่าเป็นพี่สาวกันเลยกับคุณสมชายนะคะนั่นก็คือคุณสัญลักษณ์ฟักทองสวัสดีค่ะแล้วก็วันนี้เกษตรกรผู้ร่วมรายการเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยทางนู้นนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วก็อีกท่านที่ขาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมโอ้โหวันนี้อบอุ่นมากนะคะผู้ที่จะมาแนะนำทางด้านของวิชาการแล้วก็จะมาร่วมพูดคุยกับเกษตรกรในพื้นที่ด้วยนะคะท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมวิชาการเกษตรอดีตอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะแล้วก็ยังเป็นอดีตสวสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะปัจจุบันท่านเป็นนายกสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทยท่านดร.อนันต์ดาโรดมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เกษตรกรเขามีการเริ่มปลูกสะเดากันตรงในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังไงแล้ววิธีการปลูกของในพื้นที่ตรงนี้ปลูกกันยังไง
ครับในครั้งแรกแล้วเนี่ยผมจะท้าความจริงๆก็คือท่านกำนันศักดาภูมิลินทร์
อ๋ออีกแล้ว
แต่ก็ไม่มีการขยายผลหรือต่อยอดออกมาตอนหลังก็มี สวนอยู่ข้างๆนะครับก็เป็นลักษณะเป็นกิ่งตอน
ติดตา
นะฮะ นะครับติดตาเข้ามาแล้วก็คุณสมชายแหละครับเป็นพื้นฐานที่ขยายผลออกมานะครับเข้าสู่สมาชิกโดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยการเปลี่ยนยอดแล้วที่จะต่อยอดต่อไปที่ผมกำลังประสานงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรีก็คือ จะมีการจัดอบรมเกษตรกรซึ่งใช้วิธีต่อยอดแล้วเอาไปแพร่ขยายในครัวเรือนเขาเองหรือหมู่บ้านเขาเอง
ถ้าอย่างนั้นคงต้องไปพูดคุยกับเกษตรกรแล้วล่ะว่าทำไมถึงเลือกปลูกสะเดาแล้วเริ่มต้นยังไงแล้วมีวิธีการเทคนิคยังไงเล่าให้พี่น้องเกษตรกรทางบ้านฟังเป็นเรียกว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมกันเลยดีกว่าค่ะ
คือว่าผมได้มาจากความยากจนฮะมาก็หมดตัวมาจากกรุงเทพก็ไม่รู้จะมาทำอะไรคิดจะทำสวนมะนาวทำสวนส้ม
ค่ะ ค่ะ
แต่คนนี้ก็มาเจอสะเดาที่ขึ้นอยู่ข้างทางข้างบ้านผมเนี่ยผมจะทำยังไง ผมก็เลยได้ตาสะเดาเนี่ยมาติด
อืม
แล้วก็เห็นว่ามันดกดอกมันดกมานั่งคิดว่าจะทำยังไงถึงจะขยายได้ก็มีพี่
ค่ะ
มีญาติๆเนี่ยก็ไปขอไปพูดไปเล่าให้เขาฟังว่าขอตัดกิ่งแล้วก็ไปติดตาทำแบ่งกัน พอทำได้เก็บผลผลิตได้สัก3 ปีมันก็เริ่มโทรมต้นก็เริ่มเหลือง กิ่งที่แทงออกมาก็จะสั้นลงทำไงก็ มีปุ๋ยซิลิคอนนี่แหละมาช่วยผมได้ คือใส่ไปแล้วจากปีหนึ่งมันก็ยังไม่ค่อยนั่นนะมันยังไม่ค่อยเขียวพอปีสองลองดูสิครับว่ามันเขียวมันแทงออกมายาว จากเมื่อก่อนได้วันละ2 วันได้108 โล ก็กลายเป็นวันละ140 160 โลต่อวัน
อืม
แล้วผมขายจากสวนโลละ100
ค่ะ
คราวนี้ไม่ได้คิดว่าจะดังหรอกฮะทำเพื่อความยากจนมัน
<laughs>
แล้ว
ก็เลยกลาย
อืม
กิ่งพันธุ์เอามาจากไหนพันธุ์อะไร
เป็นว่า พันธุ์นี้ไปเอามาจากนายังกัก นายังกักเขามีอยู่3 ต้นก็ไปขอตัดกิ่งเข้ามาเขาไม่รู้เราไปซื้อต้นมาไอ้ผมรู้ผมก็ตัดแล้วก็ใส่
ค่ะ
สามต้นนี้นะเอามาขยายได้หมดตัวนี้
ถังมา ขยายได้เดี๋ยวนี้ก็น่าจะ500 ไร่อย่างท่านเกษตรตำบลว่าแหละครับ
สามต้น ไปเอามาแล้วนี่เป็น500 ไร่
ครับ
อืม
สามต้นปีไหนครับเนี่ย
ตั้งแต่ปี44นะฮะ
ปีก่อนได้เท่าไหร่นะได้
ได้600,000 กว่าฮะ6 ตันกว่าครับ
600,000 กว่า กี่คนนะ
ก็รวมๆนะฮะแต่ผมจะมากหน่อย
โอ้โห ก็แสดงว่าอยู่ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นอาชีพที่กับธรรมชาติด้วย
แล้วเราจะให้คนงานมีงานทำนะครับท่าน
มีมาสร้างแรงงาน
มีคนเก็บมีคนตัดทุกคนมีงานทำ
ส่วนมากคุณน้ำชายขายมาเป็นดอกเพื่อไปบริโภคแล้วถามหน่อยนะว่านี่การเนี่ย
การ
ปลูกยังไงใช่ไหมแล้วก็ปุ๋ยยังไง
ค่ะ
ระยะเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องการร่มไหม
ค่ะ
แล้วก็ปลูกแล้วได้กี่เดือนกี่ปีมันจะออกดอกนะครับ
อืมค่ะอยากให้คุณสมชายเล่าถึงวิธีการปลูกต่างๆเหล่านี้มาตั้งแต่เริ่มเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เพราะว่าฟังวันนี้แล้วนะฮะคนจะตามหาคุณสมชายเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องขอที่อยู่ด้วย
ครับ เพราะว่าการปลูกเราพอเราลงดินเราก็ปลูกแบบเป็นเขาเรียกว่าหลังเต่านะครับอย่าให้เป็นแอ่งพอปลูกเป็นหลังเต่าน้ำฝนก็จะไม่ท่วมรากเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
พอไม่ท่วมรากเขาสะเดาปลูกง่ายตายยากอยู่แล้วครับ
อืม
พอตายยากเพื่อพอเขาแทงขึ้นมาแล้วก็คอยหยิกยอด พอยิ่งหยิกมันก็ยิ่งแตก
ค่ะ
พอยิ่งแตกมันก็ยิ่งมีใบมากมีใบมากก็เหมือนกับมีโรงงาน
อืม ค่ะค่ะ
พอแสงแดดส่องมาก็ทำให้ต้นเขาโตเร็ว
ค่ะค่ะแล้วปัจจัยการผลิตต่างๆค่ะเราใช้ยังไงบ้างคะ
ไอปีแรก2 ปีก็ไม่เท่าไหร่แล้วฮะก็คือว่าเราก็ปล่อยให้เขาโตไปก่อนพอเข้าปี2ปี3เราหวังผลผลิตแล้วเราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ อืม
พอใส่ปุ๋ยพอปีที่3นี่เราจะสามารถได้ต้นละ3 กิโล3 กิโลถ้าไร่นึงเราปลูก200
อืม
ต้นเราก็จะได้ 60,000 ยังดีกว่าพืชอย่างอื่นที่ว่า
อืม
คิดคำนวณได้เลย
ครับ
อืม
ไร่ต้นละ3 โล
ค่ะ
3 โล6 200 ต้นก็ 60,000แล้วถ้าเกิดมัน5
ค่ะ
โลแล้วฮะมันก็ต้องเป็น 5มันก็จะเพิ่มขึ้นมันรายได้มันจะไร่
อืม
นั้น
เป็นจะเป็นแสนมันเป็นไปได้นะ
สามารถคิดคำนวณรายได้
ถ้าอย่างนั้นท้ายนี้อยากให้คุณสมชายได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านในเรื่องของแนวคิดการปลูกพืชในทั้งในเรื่องของสะเดาแล้วก็รวมไปถึงการทำการเกษตรในบ้านเราเนี่ย
คือว่าสะเดาเนี่ยให้เงินผมทุกต้น ตรงไหนก็เป็นสะเดาไม่แต่ตรงนี้ก็เป็นสะเดาฮะ คือถ้าปลูกสะเดาท่าน พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายไม่ต้องกลัวความยากจนหรอกครับสะเดาไม่ต้องการน้ำไม่ต้องการความดูแลมากถ้าเราให้อาหารให้ปุ๋ยเขาเขาก็จะตอบแทนเรามากกว่าที่เราให้เขา ตรงนี้แหละครับผมขอฝากแค่นี้แหละครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ต้องขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านเลยนะคะกับเรื่องราวการปลูกสะเดาแบบนี้ถ้าใครสนใจก็ ตกลงต่อไปพี่สมชายคงจะมีคนเข้ามาพูดคุยอีกเยอะทีเดียวนะคะวันนี้ขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงการปลูกพืชไร่ทุกๆชนิดเช่นข้าวโพดถั่วชนิดต่างๆใช้หมอพืชผักพืชไร่ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมี2สูตรให้เลือกใช้สูตร 1 ใช้เร่งต้นเร่งใบสูตร 2 ใช้เร่งลูกเร่งหัวป้องกันโรค1 ลิตรสามารถใช้ได้ถึง10 ไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอพืชผักพืชไร่ชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอพืชผักพืชไร่บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว ป้องกันโรคทุกๆชนิดที่จะเกิดขึ้นกับพืชผักพืชไร่ และป้องกันแมลงได้ดีเยี่ยม เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ทำนาปลูกข้าวได้ 180 ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง ใช้หมอน้ำไม่กลัวแล้งร่วมกับปุ๋ยตราหมอข้าว สูตร 875 บวกธาตุรองธาตุเสริมของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด โทร 074-357727-30
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวนาไม่ต้องห่วงฝนทิ้งช่วงใช้หมอข้าวชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมี2สูตรให้เลือกใช้สูตร 1 ใช้เร่งต้นสูตร 2 ใช้เร่งรวงป้องกันโรค1 ลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึง10 ไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอข้าวชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอข้าวบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ป้องกันหอยเชอรี่หนอนก่อทำให้ดินดีเหมือนตอนเปิดป่าใหม่ๆ เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีมาก ใช้แล้วข้าวไม่ล้ม เมล็ดแกร่งน้ำหนักดี ผลผลิตเพิ่ม 1-2 เท่าตัว เกษตรกรควรทดลองใช้ดู
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงใช้หมอปาล์มชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมี2สูตรให้เลือกใช้สูตร 1 ใช้บำรุงต้นให้ผลผลิตเร็วสูตร 2 แก้ปัญหาผลร่วงผลลีบ 1 ลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึง10 ไร่ฉีดพ่นแล้วจะทำให้ปาล์มออกผลทั้งปีคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอปาล์มชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอปาล์มบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ใช้รักษาปาล์มกระเทยได้ผลดี ยังทำให้ต้นปาล์มออกลูกได้ทั้งปีไม่ขาดคอ เพิ่มผลผลิตปาล์มจาก 3 ตันเป็น 8 ตันต่อไร่ต่อปี เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนยางฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้หมอยางชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมี2สูตรให้เลือกใช้สูตร 1 ใช้เร่งต้นเร่งการเจริญเติบโตสูตร 2 ใช้เร่งน้ำยางป้องกันโรค1 ลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึง10 ไร่น้ำยางจะเพิ่มหน้ายางจะนิ่มกรีดง่ายคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอยางชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอยางบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาหน้ายางตายนึ่งยางอายุ 35 ปียังกรีดได้ดี มีผลผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อก่อนใช้จอบเปลี่ยนมาใช้ถังแทน หมอยางบวกกรดซิลิคอนตราม้าเงาเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่อ้อย ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องตกใจ ใช้หมออ้อยชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้น สูตร 2 ใช้เร่งความหวานและป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมออ้อยชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมออ้อยบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว สามารถผลิตอ้อยได้ถึง 30 ตันต่อ 1 ไร่ แถม CCS เพิ่มขึ้นมากทำให้ขายได้ราคาดี เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องกังวล ใช้หมอมันสำปะหลังชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้น สูตร 2 ใช้เร่งหัวและป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอมันสำปะหลังชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอมันบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว ปลูกเพียง 6 เดือนก็ขุดมันขายได้เลย แป้งเยอะ 15 เดือนสามารถปลูกมันได้ 2 ครั้ง เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอผลไม้ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้นเร่งใบ สูตร 2 ใช้เร่งดอกเร่งผล ป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอผลไม้ชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอผลไม้บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัวทำให้ผลไม้ออกนอกฤดูกาลแถมออกดอกออกผลดีเยี่ยมยังทำให้มีรสชาติหอมหวานเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช
ก็มาพบกันส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป พืชสวนอะไรต้องเร่งรัดพัฒนา รุ่งเรืองร่ำรวยทั่วกันเกษตรกรสุขสันต์มั่งคั่งก้าวหน้า ส่งเสริมตามหลักปรัชญาเกษตรกรทั่วลาพึ่งพาสมใจ